เราก็มาขึ้นไลฟ์รอบหนึ่งวันนี้รอบเย็น นะครับ นะ นั่งว่างๆนั่งคุย ยามเย็นนะครับนี่ ก็ดูมันจะมืดหน่อยเนาะ อย่างว่าแหละ
นั่ง นั่งมั่งนอนมั่ง
ไลฟ์สดกันไปคุยกันไป นะครับ เข้ามาแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
อันนั้นน่ะมันเป็นเพลงใน
ฮะ
อันนั้นน่ะมันเป็นเพลงในลิขสิทธิ์ ได้ทุกเพลง
ลิขสิทธิ์
นะ
ลิขสิทธิ์เหรอ
ไม่ติด
ไม่ติด
ได้หมด
เนี่ยนั่งอยู่ในได้หมด
อ่า ใช่ เพลงไหนก็ได้ได้หมด เพลงที่เราตั้งมาให้เนี่ย
สว่างแล้ว
ใส่แว่นสว่างเลย
ไม่ผมไป เร่งแสงขึ้น
ใส่แว่นตาสว่างเลย
<laughs>
ได้พูดอยู่คุย
มานั่งคุยกันเฉยๆนี่แหละ
กันเรื่องผี
คุยกันเรื่องผีตรงไหนไม่มีผี
คุยกันเรื่องผี
ผี
ตรงไหนไม่มีผี
ผีจับหัว
ผีจับหัว แต่ห้ามไม่เห็นบุหรี่นะบุหรี่เหล้าไม่ได้นะ นี่ยังไม่มีคนเข้ามาดูเลยเนี่ย
ก็จะง่วงแล้วเว้ย
ถ้ามีคนเข้ามาดูมันจะขึ้นเลย มีคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามให้หน่อยนะครับ ฝากช่วยสนับสนุนหน่อยนะครับช่องน้อยๆนะครับ มันต้องมีสักคนแล้วนะที่ดูเราอยู่ ตั้ง170กว่าคนแล้วอ่ะ ผู้ติดตาม แล้วเขาว่าไงเมื่อกี้เนี่ย เขาว่าเรื่องอะไรอ่ะ
นะ
เขาว่าเรื่องอะไรอ่ะ
นี่ยังไม่ได้อ่านเลย
เนี่ยมีคนเข้ามาดูแล้วคนนึง สวัสดีครับขอบคุณครับ ท่านผู้ชมหนึ่งท่านนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับคอมเมนต์มาสอบถามคุยกันได้ครับ ก็นั่งกันอยู่หลายคนครับตอนนี้ ไปนอนในโรงแรมไอ้ริวแคววิลเลจอยู่จังหวัดกาญน่ะ ไอ้ ห้องหนึ่งใช่ไหมเคยเล่าให้ฟังใช่ป่ะ ห้องหนึ่งอ่ะไอ้พม่ามันนอนตายท้องกลม ไอ้วันนั้นเราไปนอนขับรถอินโปนี่แหละไปอ่ะ ไปนอนนู่น ไม่มีคนนอนสักคนมีผมคนเดียวนอนอยู่ห้องเบอร์6ตรงข้ามกับห้องเบอร์1ริวแคววิลเลจอยู่จึงจังหวัดกาญเลยแต่โยกน้อยไปหน่อย
วังเวงเลย
วังเวียงอะไรหมาหอนตั้งแต่เที่ยงคืนยันสว่าง แล้วก็ตุ๊กแกร้องบนหัวที่นอน
เออ
พอเรียกก็นอนไม่หลับดีทีเนี้ย
ไม่นอนรถอ่ะ
ไม่รู้ไง ห้องนอนก็อย่างหรูเลยอย่างดีเลย ริวแคววิลเลจอ่ะส่งข้างล่างลงเคยไปใช่ป่ะเคยไปไหม
อยาก
ลงไปส่งข้างล่างอ่ะ ติดแม่น้ำอ่ะแล้วก็เราก็ขึ้นมาจอดข้างบนแล้วก็นอน
มีห้องให้นอน
มีห้องให้นอนมีห้องอาบน้ำ ห้องมีอยู่6 10 ห้อง แถวละ5 ห้อง
นอนห้องเดียว
ผมนอนคนเดียว
ห้องอื่นมีคนนอนป่ะ
ไม่มี
ผีนี่ครับ
แล้วทางหลังห้องเบอร์1มีศาลอยู่
เออ
โอ้โหหมาหอนตั้งแต่ยังไม่ถึงเที่ยงคืนมั้ง แล้วผมก็นอนไม่ได้ทีนี้หมาไม่รู้มันอยู่มาจากไหน
ดีดีนะพวกมันหลับดาบฟันกันเจ๊งชังเจ๊งชัง
เขา เขาไม่บอกพี่เองอ่ะ
พอเช้าไปลงไปกินข้าว เราก็เดินลงไป
นอนดีไหม
ตรงนั้นเขาถามว่าเป็นไงพี่เมื่อคืนหลับดีไหม
เออเขาไม่บอกพี่
ไม่หลับ นอนไม่ได้เลยตั้งแต่เที่ยงคืนยันสว่างเนี่ย นั่นแหละพี่เอ้ยทำใจ <laughs>
<laughs> เขา
ผมก็ไม่รู้แล้ว
ถ้าเขาบอกพี่ตั้งแต่ตอนไปเออ
ถ้าเขาบอก เราก็จะไม่มีคนนอนแต่ไอ้ที่รถ
เออ
บัสไปตั้งหลายคันน่ะ
เออ
ไม่มีคนนอนในรถและไม่มีรถจอดที่นั่นสักคัน
เออ
ไม่รู้เขาไปจอดนอนไหนกันมีคันเดียว
เออ
รถผมคันเดียวจอด
เมื่อเช้าไปถามกันเราไปนอนไหนกันมา
ไม่ได้ถามเลย
ดีเราเล่นของ
โอ้ทรมาน
เราเป็นคนเล่นของปลุกเสกอย่างเดียว
ไม่ใช่หรอกเหนื่อยด้วยเพลียด้วย
นะ
สมัยก่อนนี่เอ็นโปมันชอบไปจังหวัดกาญมันจะไปขี่ช้างในตรงสะพานอ่ะ ขี่ช้างมันจะลุยน้ำ น้ำก็ได้ไหลอ่ะ
อืม
ตรงสะพานอ่ะ แล้วก็ พักโรงแรมริเวอร์แฟร์วิลเลจแล้วมันจะมีรถสองแถวมารับมันไปกินผลไม้ไปเที่ยว
ปล่อยกูว้าเหวคนเดียวอีกแล้ว
นั่งอยู่นั่นแหละคนเดียวอ่ะ
กว่าจะมากัน
พอวันที่สองมาตอนเช้ามันออกสายเนาะ มันจะไปขี่ช้าง ผมเข้าป่าหาหน่อไม้มาเต็มเลย <laughs> หน่อไม้มีแต่หน่ออย่างงี้ เอามา
ตัดไม้ทำลายป่าอีกแล้ว
โอ้ยามว่าง
หลังข้างหลังไปเลย
ยามว่าง
พอมารู้ทีหลังป่าช้า หายเอ้ย
ที่ไหนได้กูต้ม
มีหน้าหน่อไม้มีหน่อใหญ่ไม่มีใครมาเอาเลย
ไม่มีโหเยอะจริงๆ
ที่ไหนได้ต้มลวกจิ้มเลย
ไม่มีคนไปเอาจริงๆ
จิ้ม
ไอ้เราก็ไปเอาคนเดียว
ไม่ที่ไหนได้ลวกจิ้มน้ำพริกไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ไม่ทันแล้ว
ร้านเก่าแก่
เป็นป่าช้าเก่า
ดีนะเขายังให้ออกมาดีเขาไม่ซ่อนให้อยู่วนอยู่ในนั้นน่ะ เออ
มารู้ทีหลังว่าเป็นป่าช้าจนไอ้คนนั้นนั่นแหละเขาบอก
โอ้แต่เมืองกาญหนักนะทุกที่นะ เมืองกาญนะ
และ การ ลิ้วแฟร์เมืองกาญน่ะ
อืม
ไปจอดนอนใช่ไหม ไปจอดนอนข้างโรงแรมมันก็ห่างจากโรงแรมอยู่ ทีนี้ มีบ้านหลังหนึ่งร้างๆอยู่ในป่าเป็นตึกร้างๆ
เออ
มองไปเห็นแสงไฟ ไอ้เราก็เลย
<laughs>
เพ่งเล็งยังไงก็มีเหมือนมีคนอยู่อ่ะ
อ่า
แต่ไม่มีคนเสียงคุยนะมีแต่แสงไฟ
อ่า
ไอ้เราก็เลยตื่นเช้ามาก็เลยถาม ไปพวกพนักงานโรงแรม บ้านหลังนั้นมีคนอยู่ด้วยเหรอ ไม่มีเป็นบ้านร้างไม่มีไฟฟ้าหรอกว่ะอ้าวมันมีเมื่อคืนไม่มีแสงไฟเนี่ย ก็เขาฆ่าตายตั้งนานหลายสิบปีแล้ว
<laughs>
ตายแล้วเหรอ
โอ้ยแต่ก่อน
ไปไปไปรายการอะไรเนี่ย
วิ่งเอ็นโปเนี่ยอยู่เอ็นโปอ่ะ
ไปวิ่งทัวร์แล้วไปท้าผีเนี่ย
โอ้ยไปเจอแต่ นั่นเลยอ่ะ
ไม่ใช่เวลาของเรา
แต่เมืองกาญนี่
ไม่เห็นโทรมาล่ะ
เขาตามรถกันแล้วนี่
แสดงว่ามันกินนวดอะไรอยู่ในนี้มั้ง
เนี่ย6 โมงแล้วเนี่ย
โอ้ลงมาเลย
อ่า
โอ้ลงมาแล้วแต่เราแล้ว
ครับไลน์นี้ก็ขอลงก่อนนะครับ
บ๊ายบายขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ปิดคลิปปิดคลิป เดี๋ยวมาล่าท้าผีป่ะ
หน้าท้าผี
โอ้แต่คลิปนั้นน่ะ